ทุกคนครับเห็นปืนอะไรไหมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เอ เค มังกรมาครบแล้วนะครับเลเวลเจ็ดนะครับผมก็อันนี้ก็เป็น ไอ ดี พี่ปื้มนะครับเพราะว่าผมไม่มีตังค์เติม <laughs> ก็พี่ปื้มก็จัดมาครบละ เบ็ดเสร็จรวมๆประมาณอ่า หมื่นห้าบวกนะครับหมื่นห้าบวกนะครับถึงได้เลเวลเจ็ดนะเฉพาะ ไอ ดี นี้นะที่ผมถามพี่ปื้มมานะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วคือ เอ เค เนี่ยจะได้ท่าเต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาท่าทางมาให้ดูดูดิ โอ้โห โคตรเท่ของมันต้องมีนะทุกคนอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับผมก็ตื่นมาตอนเช้าเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวผมหาเพื่อนเล่นก่อน เราก็จะมารีวิว เอ เค ใหม่ละกัน
เอ เค ใหม่
พี่รีวิวอะไรอะของพี่
วิวสองเองเยสเยส
ดูดิดูดิเป็นมืดป่ะพี่มันมันเป็นมืดปะท้องฟ้ามืดปะ
ท้องฟ้ามืด เยส โอ้โหมีปักธงด้วยว่ะ เฮ้ยนี่ไอดีไอดี RUOK จริงปะเนี่ย
จริงนี่พี่ ก็ดูดิแคนจริงเนี่ย อันนี้ตัวจริงนะครับไม่ได้ตอแหลอะไรนะครับอันนี้ตัวจริงนะครับ
อ๋อ
ไอดิ สองคนนะพี่สองสี่อะ
เฮ้ยไอสอนรามมันออนลอง
ใช่อะไอราม
เดี๋ยวเราลองชวน
เชิญมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เย้ฮัลโหลพี่ราม พี่ราม
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ดูดิพี่ดูพี่ดูดิผมมีอะไรพี่พี่ดูดิ มีเปล่ามีเปล่า
เนี่ยเนี่ยกูเคยมีอันนี้อยู่แต่เป็นสีแดง
เฮ้ย
เออ
ของเก๊เปล่า
จำได้เลยนึกถึงว่านึกถึงสมัยแต่ก่อนอ่ะ
ใช่พี่
มันเป็นมันไม่ใช่มันอันนี้มันอันนี้มันเป็นสายฟ้าไงแต่แต่ก่อนที่พี่มีอ่ะมันเป็นลาวาเองโคตรเท่ลาวาแบบเหมือนแบบปะทุออกมา
คือ จี เอ็ม ให้พี่คนเดียวปะ
เอาขอให้กูคนเดียว
แล้วพี่ไม่เข้า Discord มาเนาะโอ้ย พี่ตึงอยู่ปะเนี่ย
ตึงอยู่
นี่ โอเคโอเคเข้ามาดิสพี่เข้ามาดิส ผมปิดหูในเกมละ
ฮัลโหล
ทีสเฮ้ยมาแล้วว่ะ
โอเคครับเนี่ยพี่เคยมีสีแดงจริงเมื่อกี้เพิ่งคุยกับ จี เอ็ม มาเลยเขาบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาสีแดงกลับมาขาย
เฮ้ย
อันนี้มันเท่าไหร่นะเบ็ดเสร็จเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณหมื่นห้าบวกพี่
หมื่นห้า
ใช่หมื่นห้าเพชรนะ
หมื่นห้าอ๋อหมื่นห้าเพชร อันนั้นน่ะเติมไปสามหมื่นกว่าบาทยังไม่ได้เลย
ใช่หรอเฉพาะพี่หรือเปล่าพิเศษเฉพาะพี่ปะ
ไม่มันลาวาสีแดงของพี่ได้ฟรีครับ
กดเลยกดเลยผมอยากยิงคนแล้วพี่พี่สลามพาผมตึงหน่อยพี่ดูดิดูดิโคตรเท่
สี่สี่โอ้โหสี่สี่
พี่ดูดิโคตรเท่เลยว่ะ
ดูดิดูดิพ่นไฟด้วยพี่หลาม
จะแอคอะไรนักหนาวะแค่ปืนอะไรนั่นน่ะ
พี่มีเปล่า
อะไรครับมีสีแดงครับพี่ควาย
อ๋อมีสีแดง
เฉพาะของพี่เลยปะเนี่ยเขาทำมาให้เฉพาะพี่โดยเฉพาะเลยปะ
คนเดียวครับอันนั้นมันเกลื่อนแล้ว
ของพี่น่าจะแบบสีเหลืองอะไรอย่างงี้ป่ะ
อะไรเหลือง
ไม่ไม่หมายถึงปืนไงพี่ปืนสายฟ้าอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ
เห็นว่าพี่สอนรามชอบเหลืองไหมอ่ะพี่
ให้สีแดงโอ้ย
ชอบแบบอยากปากแตกอยากเลือดออกจากปากอยากมีสีแดงอ่ะที่ปาก
โอ้โห
พี่สอนรามพาผมตึงหน่อยนะพี่
เฮ้ยแต่แต่เราก็ตึงสี่สี่อยู่ไม่ใช่หรอ
อะไรพี่โก้เล่นตัวไหนเนี่ย
อายุโอเคพี่ลาดเขาพี่ผมไม่มีตังค์เติม รหัสผม
ร่วง
รหัสตัวจริงนะพี่
รหัสตัวจริงด้วยนะพี่
ตัวจริงเหรอ
ใช่
ใช่
ลูกากู
หัวแตกพี่หัวแตกนี่ไงฝีมือก็ฝีมือจริง
ใช่
กระโดดไปขวามาร่วง ร่วงไอ้ไอ้ก้าวไอ้ก้าวเดือกูก้าวก้าวเดือกู ไอ้ก้าวไปกูก้าว
เป็นไงพี่รามดูดิดูผมเรียกพี่รามดูดิโคตรเท่
เออดีละดีละ
พี่รามจัดปะเนี่ย
อะไร
มันอยู่ในบ้านนี่พี่มันชุบอยู่
ทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่รามพี่รามพี่รามรามเอ้ยราม รามไม่เอาไหนเลยราม
อย่าไปดึงอย่าไปดึงอย่าไปดึง
ดึงเพื่อน
วันกูดึงเอง
เอาพี่ราม
เออ
ไอ้ฟุ๊กมึงเป็นน้อง
มันชุบแล้ว
กูเห็นแล้วมึงปล่อย
พี่รามไม่เอาไหนเลยอ่ะ
เฮ้ยสัตว์ไอ้โก้
ขอโทษพี่
กูไม่เอาไหนอะไร
เอามาเลยพี่เอาจริง
ยิงยิงล้มมาแล้วว่า
ล้มพี่
ไอ้โก้นะกูมึงไม่ยิงมันล่ะ
เฮ้ยแล้วมันไม่โดนอ่ะ เออล้มแล้วพี่ล้มละ ปืนเกพี่ปืนเกปืนเกพี่ราม
ว่าแล้วเหมือนคนเก๊ใช่ไหมวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่นะไม่รู้นะ
เฮ้ยคนเก๊อะไร
พี่รามดู
เฮ้ย พี่รามดูดิ
อะไรไม่เห็นอะไรเลย เฮีย
ดูดิมี
ไม่เห็นอะไรเลยมันมัน
ปักธงก็มีอ่ะ
ปักธงปักธง
ไอดีจริงนะอันนี้ไอดีจริงปักธงก็มี
จริงด้วย
ดูดิ
กูก็มีกูก็มีทองกูก็มี
ดูดิ
ไหนไหนธงพี่ไหนธง
เนี่ย
ตบมือ
ล่อ
ดูดิมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ปะน่าจะมีเอฟเฟกต์นะ
โถโถโถ
ดูดิพี่รามดู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ยยิงยิงแล้วเป็นแสงพี่ดูดิดูดิเวลาตายพี่ราม
อุ้ยดูดิดูดิหัวแตกหัวแตกเดี๋ยวลองซ้ำดู
เฮ้ย
ดูดิดูดิ เฮ้ยเย็ดดูดิแบบมีออร่าเหมาะกับพี่สอนรามเลยผมว่า
น่าใช่จริงๆแล้วมัน
พี่รามเวลาตาย
แต่เป็นสีแดง
ใช่เหรอพี่
อ๋อ
น่าจะเพาะน่าจะเฉพาะของพี่เลยปะ
มันไม่ใช่เฉพาะพี่ครับคนอื่นเขาไม่มีครับ
เวลาตายแล้วมีแสงขึ้นด้วยพี่ราม
เออเป็นสีแดงของพี่อ่ะ
พี่รามดูของผมไม่มีปีกพี่พี่ดูดิ
ดูดิโคตรเท่พี่รามดู
มังกรน้อยเฮีย ไม่มีแบบเขาอย่าซื้อมาเลย
แล้วพี่มีหรือเปล่าพี่มีหรือเปล่า
ของพี่เวียเปล่า
เออ
ไหนครับ
ไหน
ไหนครับโชว์หน่อยครับ
ครับไม่รู้ครับ กูมีครับแต่กูแค่ไม่อยากเอาออกมา
อ๋อ
สีแดงด้วยโคตรเท่
สีแดงฉานนึกว่าสีเหลือง
ล่อง
หัว
ล่อง
อุ้ยดิดูเวลาฆ่าแบบมีมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ดูดิเป็นไฟเป็นไฟดูดิเป็นไฟพี่สอนราม
ไม่เห็นครับไม่เห็น เจม
หลัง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 
ไม่
เฮ้ย
โทษที
เฮ้ยโคตรชิวเลย ชิวจัดเลยพี่ราม
พี่รามไม่ทำอะไรเลย
อย่าแอคมากได้ไหมว่าปืนมึงอ่ะเนี่ยมาดูปืนกู
ไหนดูผมดู เอ เค พี่หน่อยพี่
กูก็มีครับไอ้ควาย
ไหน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 อะโอ้โห
โอ้โห
เก๊โอ้ของเก๊ว่ะ
อะไรอะไรอะไร
มีเปล่ามีเปล่า
อันนี้แหละครับอันนี้ไงสีแดงกูยิงแล้วมีเอฟเฟกต์สีแดงออกมา
อ๋อ
มีสมองเปล่า
เป็นไงอะ ไหนไหนพี่ราม
เอาหน่อยดีกว่าวะ ได้
เฮ้ย เจ๊
ล่วง
โอ้โหยิงทะลุด้วยของพี่รามอ่ะ
เอ้าธรรมดา คือมันเหมาะกับพี่ไงปืนแบบเนี้ย
ใช่พี่
ทะลุฟัน
พ่อมึงทะลุฟัน
โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มเพชร FREEFIRE นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มของรางวัลกันเลยครับอย่างแรกครับเราเติมเงินก่อนนะครับนี่เติมด้วย True Wallet นะครับโอนตามเบอร์นี้นะครับ หลังจากโอนเสร็จนะครับให้นำเลขอ้างอิงมากรอกนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จนะครับให้ทำการกดยืนยันนะครับ ตอนนี้เครดิตก็เข้าแล้วนะครับเรามาที่สุ่มเพชร FREEFIRE นะครับ นี่แล้วก็นำ ยู ไอ ดี ของเรามากรอกนะครับ อันนี้ก็คือเพชรก่อนสุ่มนะครับ แล้วก็สุ่มไปเลยนะครับครั้งละสิบเครดิตนะครับ โอ้โหครั้งแรก สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชร ตอนนี้เพชรก็เข้าตัวนะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฟุกเกินไปเปล่า
เฮ้ย
อะไร
ลบ
เฮ้ย
โคตรเท่
ยิงโคตรนิ่งเลยพี่ราม
คนในทีมมันโง่โง่
อะไรนะพี่
มาคนในทีมโง่ได้ใครวะ
มัน
เจ็บหนักขโมยเจ็บหนักกับหัวล่วงล่วงตัวกูยิงหัวมาโย
สวย
เอาไอ้ฟุก
ไม่ผมแทงให้ผมแทง
ใช่เขาแทงแล้วพี่รามไม่เอาไม่ยิงอะไรไม่เอาไหนเลยพี่
ผมไม่เอาอะไรไม่เอาอยู่
มันลูกซองสองกระบอกไงผมต้องแทงให้ เอ เค
หลังไอ้พ่อ
เป็นไงอ่ะ
กูเก็บหมดเลยว่ะ
headshot หมดเลยอ่ะ
กูเก็บหมดเลยโคตรตึงทำไมกูโหดขนาดนี้วะ
โคตรเท่
ถ้าไม่มีปืน เอ เค สีแดงของกูนะไม่รอดกูบอกแค่นี้แน่
เอ เค สีแดงของพี่คือมันแดงฉานใช่ไหม
ดูดิดูดิ
เอ้า
โอ้โหโคตรเท่
เฮ้ยแล้วแล้วเราได้อะไรด้วยหัวกะโหลกอะไรน่ะ
ได้เหรอวะ
หัวกะโหลกสีฟ้า
เป็นไงอ่ะ
อ๋อมันคือวิญญาณเก่าของกูเองอ่ะ
วิญญาณเก่า
เออมันกลับมาสิงสถิตสิงสู้
พี่รามดูพี่รามเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียกออร่าพี่รามดูเดี๋ยวผมจะอัญเชิญธงก่อนพี่อัญเชิญพระรัตนตรัย
เคเคเคกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโก้กูเห็นแล้ว
เอาแล้วพี่เอาไป
เฮ้ยออร่าแม่โคตรแดงอ่ะโคตรเอาอ่ะ เฮ้ย
พี่คิดว่าไงพี่พี่ควรมีปะ
ใช่พี่ควรมีปะ
กูบอกว่ากูไม่ควรมีกูมีสีแดงของกูอยู่แล้วไงเฮ้ยมึงฟังภาษาคนไม่เข้าใจหรอ
โอเคพี่พี่
สีแดงฉาน
เออกูมีสีแดงแต่เป็นแบบนั้นแหละแต่เป็นมังกรดำไงมังกรแดง
มังกร
มังกรหน่อยหรือเปล่าพี่
มังกรมังกรน้อยพ่อมังกรน้อยเชื่อ
กู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงางฟาดด่ากู feel เลยเกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตามบีกระโดดหลบกระสุน skill กูเต็มสิบมึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก พี เอส เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีกคุยช็อตยิงภาคสนามตัวกระจอกจะมาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play พี เอส พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนามันก็จะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู พี เอส กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อมึงแตกจนมัน